สิเขียนรายการส่งไปให้เด้อ มีหยังแหน่ ไป ไป
ผักบัวละพาก็มันบ่จะงามเนาะ
โอ้ย ส่ำนี้ก็หาเลือกเอา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่มาเบิ่งมาชม ทักทายสบายดี ให้น้องหลีกับแฟนนั่นไปซื้ออาหารพี่น้องเอ้ย เตรียมทำหมูกระทะเนาะ
หลวงพี่บ่
ยาคูแหละ
คูอยู่วัด
ยาคูอยู่วัดเพิ่นอยากสัน
สันกระทะ
พอดีบ่าวดาวเพิ่น บ่าวดาวอีกแล้ว จัวดาวเพิ่นนั่นเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงยาคูก่อนสิกเนาะ บ้านเฮาฮ้องอะสิก ก่อนนั่นสิกออกมา
ก่อนจะสิกออกมาเลี้ยงหมูกระทะ
ฝั่งไทยฮ้องนั่นบ่ฮู้ว่าสึกบ่แม่
สึก
สึกเนาะ
สึก สิสึกก็จะว่า คนไทยฮ้องสึก
นี่จังใดแล้วเฮาอยู่ไทยโดนเฮาก็ลืมแล้ว ผักบุ้งเนี่ยงามอยู่เด้อนี่ ผักบุ้งอันนี้ก็แซ่บเด้อนี่
บุ้งพื้นบ้านนี่
ผักบุ้งพื้นบ้านเฮานี่พี่น้อง
ใกล้จะสึกแล้ว
ใกล้แล้ว พี่ทั้งพี่งามอยู่แม่
อีกวันพรุ่งนี้ก็บ่แม่นบ่
บ่แม่น 24
ก็แม่นทหารว่ามื้อฮื้อ มื้ออื่นก็บ่แม่นมื้อฮื้อ
เด้ ทางนี้งามนี่ นี่
อะไรซะบ่
โอ้ย จั่วเพิ่นมักเคย นี่ นี่ทางนี้ เด็ดเอาแล้วเนาะ
นี่ก็ได้
เด็ดไปจากกูด มันปรุงมาใหม่นะ มือเอามันฮ้อนเด้
ฉะนั้นดึงทิ้ง มันดึงออกทิ้งมาดอก มันตะกี้หลายอีหลีดอก
นั่นน่ะ ทางนั้น นั่นก็งาม ต้นน้อย ยอดมัน เอาโลดอ่อนๆ นะ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลามาเก็บ ได้เวลาอันใกล้สิสึก
สิบจักมื้อวะ
15 มื้อวะ เลย 16 เนาะ
ฮะ
16 เป็นมื้อสิก
วันที่ 24 บ่
วันนี้ก็ 22
มื้อฮื้อ มื้ออื่นก็บ่แม่น
มันก็บ่แม่น เพิ่นก็คิดฮอดได้ เพิ่นว่า เคยอยู่นำ สิสิกปะอีกแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นว่าเมื่อวาน
ไปสึกแล้วบวช จะเป็น
ภาระหลายอยู่ทางบ้าน
มันบ่มี
ลูกก็ยังน้อย เงินคำก็ต้องหาเนาะ
ว่าดิ้นรนก็บ่หาก็บ่ได้กิน ยังก็ได้ ยังก็เงิน
เออ รถเพิ่นผู้นี้น่ะ
ยังก็เงิน แต่บ่มีเงินแล้วก็บ่ได้กินหยัง
เดี๋ยวสิคาน
แห้ง
เดี๋ยวสิค่านั่นค่านี่ค่านมอีกเนาะ
ค่าอีเพิดบักหำน้อย
<laughs> ลูกก็หัวเถอะมองๆอยู่โอ้ยหมอก็อยากทำบุญนี่แม่เบิ่งดูผู้
โอ้ย โอ้ ยขาเนี่ย
เก็บเก็บเก็บโอ้ยลูกข่อยบ่ฮู้จักความแท้
ขาดึงมันโอ้ย อย่าดึงลูกไป
อาย่อเพิ่นขาวเบิ่งดูค่ะ
หมดแดงสิคนหรือครับ
บ่มีตีย่อวางตีนเจ้าน่ะบ่มี
นะ
เอาเก็บเก็บ
โอ้ย
เออ เอาเก็บเก็บมาหาอย่าเก็บ
เก็บลูกเก็บ
ไปถวาย
เก็บแต่ใส่ลูกเก็บใส่
ให้ยาคู่บ่ให้ยาคู่สันบ่
เจ้าสิเก็บนะซ่านะบ่ออกเอาเข้ามาเก็บแกงแกงถิ่มเด้อ อันนั้นซ่าหมอแกง
เก็บลูกเก็บ
อยู่จะซ่าไว้ลูกจะซ่าไว้
เออเก็บเก็บ
จะซ่าไว้เด้อ ไปให้ ตัวอยู่วัดกับ
ยาคู่สังกะลี
มาคู่
เลี้ยงอันเพิ่นว่า
เรียกสังกะลีน้อยแน่บ่
เลี้ยงสังกะลีแน่
สังกะลีก็จนตื่นท้องมากินกับเขา
สังกะลีก็ได้ยินนั่นข่าวว่าสิเลี้ยงหมูกระทะโอ้มื้อนี่สิกินหมูกระทะแล้วมื้ออื่นนี่ว่าซั่น
หัวแหละมวนแหละ ฮอดบอกมาหาท่านเขา
เขาก็บ่ค่อยได้กินคืออันทางเฮาเนาะ อันเฮาผัดไปกินดุแน่เนาะ
เฮาก็บ่อยากคันใด กูลูกแม่สิอย่าโพสสิเพิ่นนั่นเบิดแล้วเบิดแล้ว พอติ
จั่วเพิ่นมา
คือสักกะลีน่ะเด้กินทีหลังติ
หรือว่าบ่ฮู้คือกัน
สินั่งพักกินนำกันเลยบ่ เจ้าจุ่มก็จุ่ม
ย่านเพิ่นตักให้นะ ตักแบ่งให้บ่บ่ดวกแล้วโอ้ยลูกชายข่อยพี่น้อง
โอ้
ได้หลายๆเติบ
ยแดดฮ้อนเด้อป้าคนออกมา
ปะฮ้อนฮ้อนลูก
เอาลูกไป พอแหละ
อ่ะไป
มาดีพี่น้องไปไปเอาเข้าก่อนไป
เอาเอาเอาครับ
โอ้ยลูกฮ้อนแดดตัวเลยมอง
ล้างก่อน ขึ้นไปล้างก่อน
มาใส่หัวให้แน่นี่นี่
ยาใส่ได้ย้อนได้ย้อนพี่น้องเอ้ย
อาสุกใส่หัวให้ยาแน่สุกใส่หัวให้ยาดู
ลองดู ชุบใจหัวให้ยาแน่ลูก
สุกมา
ยาว่าเมื่อยได้อยากนอนพัก
บ่ถึกบ่ถึก
เอาหมอนให้ยาแน่เพิ่นก็เข้าไปเอาอยู่ในผู้ป้าลุงเอ้ย
โอ้ยก็เอามอนมาให้ใส่ก็ได้ย้อน
แต่ย้อนแล้วเก่งอะลีร้านไผนี่ร้านไผนี่
ร้านให้น้อยหน่อยนี่เนาะ
ร้านไผ
เก่งเฮ้ย
แน่มาแล้วบาดนี้เตรียมซอยกันแล้วมันทันเพิ่นอยากอันนั้นไว้
อ้าวก็
บ่มีพายุมีพายุ เลิกเปิดเองเลย
ก็เมื่อยแล้วหาแต่หดแต่หัว
เอาลงไปเราเต้งเขา
ลงไปให้ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อเขาก็บ่ขึ้น เอ้า หัวพันกินเพื่อนนี่แหละโอ้ยไปอีกก่อน บังลีดกูขอทางลงก่อน อุ้ยหัวกินเพื่อนกูอีกเลย
มามาขึ้นมา
แย่เบ้อ
หนูว่าไปหัวละผ้านำ โอ้ยจะพี่ก็เก็บบักลายลืมว่าลี
นั่นแหละแนวเขานั่น เขาบ่มีเงินทอนแล้วก็หาเอาสหพันธ์เขา
เอออายานะ ป้าป้าลิดไปเฮ็ด
ตื่นแต่เฮิงแล้วบ่นี่นะ
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวเขาจะ
โอ้ บ่มีไผเอาน้องน้อยว่าอยากซอยให้มันแล้วไวๆ นี่ เออ ได้ถามแม่ย่าก่อน มาเอามารถลิดลุกมา ใส่กระซ้ำมาเอาก็ได้
ใครมันแม่นบ่หลุดนะ
เบิดเลยเด้
ถือขึ้นมา ถือมาพี่มาเฮ็ดพี่พาเอาเด้อ
เอาไป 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 เอามา เอามา พี่มา มา พี่มา เอามา เอามาอีกถุงหนึ่ง เอามาอีกถุงหนึ่ง ไปเอามาอีกถุงหนึ่ง น้ำจิ้มไว้นี่ หมูกระทะก็เตรียมไว้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หมูกระทะก็รสดี จิ้ม ให้อ้าย ให้อ้าย ไป ให้อ้าย ถือไป ไป ได้อยู่หมู หมึกได้บ่ กุ้งได้บ่ ครบเนาะ ไป เบิ่งสิเปิดเนาะ เอามาลูก เอามา โอ้ย ลูกชายเขาก็อยากซอย โอ้ ขอบคุณครับ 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 บ่มา บ่มา บ่มา
หั่นหมู ตักหมู หั่นหมู
เดี๋ยวเคียงอะ ได้สองอันพี่ มานั่งทางพี่ก็ได้ ห้ามอย่าเฮ็ดลูก มีดบ่เข้าจ้ะ บ่ซอมีดเบียดบ่จ้ะ
หั่นบ่ได้แม่น้ำทั้งหมด
หั่นเบิด หั่นเบิด ได้เคียงหน่อย ได้มีดเวียดนั่น ไปตัดสีขาวอยู่ดิ นั่นแหละเกลือ อันนั้นได้ตีนนะ แคมถุงยาง
เอาเคียงมาให้นะ
เด้ ให้ตัวหนานะ สิได้ลงไปส่งนำกันได้ มันหลายอย่างอีก
พัดเลยเบิ่งจัวเลย เฮาบ่ได้เห็นจัวอยู่วัด
ลงไปเบิด จักหม้อกระทะแน่เลย โอ้ย เนาะ เด็กน้อยก็ได้ บ่อยู่จักคนเลย ลงไปแต่เหิงเลย บ่ขึ้นมาจักเทื่อ จักซอยก็ได้ เพิ่นยังไปไล่งัว โถ่ มันเฮ็ด หญ้าเปาะ มีดมันบ่เข้าเนาะ เออ หามีดดวงใหม่ให้ก่อน
เอาแห้ง สวนแห้ง เฮ็ดไปได้ดิ ล้าง
เออ แต่ละแนว
เขียนสอง นี่ดิ นี่ตอกนะบ่ มันไปทุงอยู่ดิ
แกะเมือก็ได้ เอาเมือเป็นถุงก็ได้ค่ะ
ถุงนะ เมื่อแกะใส่อยู่ถุง
เออ เออ เอาถุงหนึ่ง
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มล้างแล้วเห็ดเข็ม
อีหั่นซะก่อน สิมาหั่นสิใส่ผักก็ได้ เอาผัก
แช่กุ้งก็ได้ แช่เกลือ
อ้าว ก็กวดนะ กุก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 
ตุ้ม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  ห้องเนยมาดู เนยนะจ้า มาเด้อ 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 อ๋อ ควันเข้ามาก่อน
มาดอก
ก็ตื่น
เดี๋ยวเขาสิไป บอกมาเด้อ บอกอยู่ บอกมา เอาละ น้ำเบิดแหละ น้ำก็ได้ เป่งอีกไหม
มันแตก
ถังแตกแล้ว บอกไปเอาถังอยู่ห้องน้ำมาใส่
พอเอาออกมาเบิดมือนะ
มัมมัมอะไร มันบ่ทันได้สุก โอ้ย เอาแล้ว
มาแล้วก็
มัมมัม ไปกินนมปะ กินนม ไปเอานมไป มาดูดหลอดให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยเด้อ
มันสิเก่ง
ใส่นมมาหำ อ่ะ ดูดเบิ่งดูนี่ ดูดให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู เก่งบ่จัก โอ้ เก่งอีหลีเด้นี่ ดูดหลอดเป็นได้ป้าลุงเอ้ย โอ้ แซ่บอีหลี เก่ง ลูกชายหล่าข้อยเก่ง ยังมีอยู่ลูก ยังมีอยู่ตู้เย็นก็ได้ แซ่บแซ่บ กินอีก ดูด เออ ดูด ดูด แซ่บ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  แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บลงดีๆ จังดูด ดูดบัดนี้ โอ้ย
มันคงหนึ่งบ่เห็นน่ะ
ถุงหนึ่งเฮ็ด ความหมายของเพิ่นน่ะคือให้ไปส่งแล้วให้มาโลดคือความหมาย คือจัวดาวน่ะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิล้างเองบ่ก็ยังบ่ได้ถาม
ไปส่งให้มา เพิ่นว่า
เพิ่นอยากซันนั่นบ่ต้องถามนะ
ตามใจ เออ ไปส่งให้มาโลด กินได้ก็แล้วแต่เพิ่น แต่
ส่งแล้วก็มาเอาบ่
บ่จัก แม่บ่ต้องตัดครึ่ง แม่ตัดอันนั้นโลด
ตัดเลยเด้ ฉีกแล้วบ่
มันจั่งได้หนีบมันเด้
มันตัดเธอมันก็บ่ได้หนีบ ได้หนีบอยู่แต่มันหนีบเด้
เขามาฮอดเถียงนาแล้ว เร่งเลยทั้งนั้น อย่าเผาเร่งเด้ กำลังกะเตรียม
กำลังโทรมาน่ะ
เออ
โอ้ ใจก็ฮ้อนอยู่ ยันยังบ่ทัน
ดังไฟถ่า ดังไฟถ่า
ดังไฟถ่าเด้อ เพราะ
ดังไฟถ่าอีกจัก
เดี๋ยวสิซิ่งเมือ บาคำสิมาม้างเถียงแหละ ผู้โพนนี่ก็ได้ ดูดนมให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู ดูดนมให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู หามเก่งมาจักน่ะ ให้ใส่ ใส่ อุ้ย อยากยกอีกแล้ว เพื่อน
ถ้าสิลงไปเบิ่งซัว เฮาบ่เคยเห็นซัว เคยเห็นแต่เฮาบ่เคยเห็นตอนลาวบวช
เธอไปใส่
ล้าง ล้าง ล้างให้แน่ลิด มักใส่ไข่จักสองหน่วย หนังบ่เอาก็จ้ะ เอาไว้จี้ให้มา เออ ไว้ให้ ไว้หั่นแหละ
มาอีก
จ้ะ เอาไปอีกจ้ะ
เอามานะ
น้องเนยน้องเนยซ่าผู้ปวดจากไปนั่นแล้วเนาะ
ยังพอยังคู่เนาะ เป็นยังคู่ว่ามัน
เป็นยังคู่ เพิ่นบวชหลายปีแล้ว เท่าใดก็แม่เพิ่นบวชนะ
ตอนนั้น 20 บ่
20 พรรษา 20 ปีบ่
20 พรรษา
แล้วมา เอ้ย เพิ่นไล่ไก่ <laughs> ปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นมถืกตาเพิ่น
นมถืกตา เอ้ย ดื้อ
หาม หามมานี่ เอ้ย มาเร็ว